An enemy has been defeated.
ตายยากแท้นะ ขอวาร์ปนะ เบิ่งก่อนนะ คือห้าวแท้หมอนี่
Shut down.
เอ้า ตายผิด ตาย ห้าวซะเหลือเกิน คีร่า สวัสดีครับ อยู่กับผม 14K นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นแม็กครับ เอาไปยืนเล่นมังกรใหญ่นะครับ มันต้องแลกกันนะ ให้มันบุกฝ่ายเดียวบ่ได้ เวลานี่ คีร่านี่ โอ้โห เจอลาวิว พยายามเคลียร์เลนก่อนนะครับ เคลียร์อะไรกันหนีเลยแบบนี้ น่ะ มันต้องยิงโตเฮาอยู่แล้วนะ ลาวิว มันยิงคลิปก่อน มึงอยู่ไสเลย สิตายแล้วตอนนี้ ขอวาร์ปแหน่ หลอกลาวิวไว้นะ บ่รอดวะ เดี๋ยวเคลียร์เวฟก่อนนะ ลาวิวบ่เจ็บเลยวะ ตายยากแท้นะ ขอวาร์ปนะ มันคือกลับเร็วคักเนาะสู ดาบใหญ่ครับชิ้นที่สองบัดนี้ ค้างอีกแล้ว โอ้ โทรศัพท์เนาะ
Your team has destroyed a tower.
ให้เปิดแมปให้อยู่บ่
An enemy has been defeated. Ultimate.
บ่ได้ไปนะ
Enemy has been defeated.
ได้แต่เปิดแมปให้แหละ คีร่าอยู่กลางนะ คีร่าไปบนแล้ว พาเขากลับนะ
An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
ฟาร์มแป๊บ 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 เบิ่งก่อนนะ คือห้าวแท้หมอนี่
Bloodbath. Shut down.
เอ้า ตายผิด
Enemy.
ตาย ห้าวซะเหลือเกิน คีร่าต้องโดนแบบนี้แหละ
Ultimate is not ready.
บ่มีอัลตินำเลย ยังเปิดให้บ่ได้นะ ชิ้นที่สามเป็นทอยนะครับ เพราะว่าคีร่ากับโรลิออนนะ
Attack the Dark Slayer. Rally!
เอ้า ติดมานำเฉย กำลังไป บ่แม่นเอิ้นกูไปตายบ่ กูว่าแล้ว เอิ้นเพื่อนไปตาย มึงบ่ไหวเลย
Dominating. Double
ใจเย็นสู อัลติกูเบิด ดันก่อน
An enemy has been defeated.
สิเล่นแม็กพยายามแยกดันนะครับ
Your team has
เมื่อกี้เนี่ยสิเข้าลาวิวก็ได้นะ แต่บ่ได้คอว่าซุมันเฮ้ย เอามาสอง มันพากันดึกเอาดึกเอา
Tower.
อันตี 10 วิພຸ້ນເດ.
Destroyed a tower.
ດຽວເຂົ້າລາວິວໃຫ້.
Shut down.
ໂອ້ຍ ຄີລ່າບໍ່ກັບ ມີແຕກ ຄີລ່າບອກເລີຍ. ມາດ່ວນ ມາດ່ວນ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້. ເອົ້າ ຖືວ່າໄດ້ສອງວະ ເບີດວ່າຕາຍວ່າດາບ ຄົນໜຶ່ງຂຶ້ນບ້ານ ຄົນໜຶ່ງຕີປ້ອມ.
Your team has destroyed a tower.
ເອີ ກົດຜິດ ກົດຜິດ ຄ້າງອີກປະເດັນນະ. ເອົາ ເອົາຕົວນີ້ກໍໄດ້ ຢ່າງໜ້ອຍ ໄດ້ແລ້ວບໍ່ ຂອງນະ ຕີເປັນຊົ່ວໂມງເລີຍເດ້. <laughs> ແລັກເຮີ້ຍ ຫຼິ້ນມາຫຼາຍຊົ່ວໂມງແລ້ວ ຂໍກົດສະທ້ອນອີກຊິ້ນໜຶ່ງ ໄປຫຼິ້ນລ່າງດີກວ່າວະ. ດຽວບິນມາບົນນະ. ຂີ້ໜາວຢູ່ຫຍັງນີ້ເຮີ້ຍ. ແນ່ ວ່າບໍ່ເຫັນບໍ? ລາວິວຢູ່ໃສວະ? ເອົ້າ ເບິດເລີຍວະ ກົດບໍ່ທັນນະ. ໂອ້ຍ ອາທິດໄປ 18 ແທບບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ. ດາວທີ 13 ປະມານນີ້ຄັບ ວ່າງ່າຍກໍງ່າຍຢູ່ ຍາກແຕ່ກໍໄດ້ຢືນເລນເຈີກັບລາວິວແຫຼະຕົ້ນເກມ. ອີກຈັກຕາຕົ້ນນີ້ ທັນໄດ້ຫິວປານໃດວະ ຕໍ່ໄດ້ ຕໍ່ໄດ້. ເຮົາກໍກິນໄປຫວ່າງ 10 ໂມງເນາະ.
แอสซิสต์ไป 18 ครับ คิวไป 4 โตนะตานี้ บ่ค่อยมีทีมไฟต์ปานใดเนาะ อัลติเช็คให้หมู่ก็พอครับ คันเกมนำนะ คันเกมตามค่อยเข้าไปล้วงนะ เกมนำออกแบบนี้ถึกแฮงอีหลีครับ ออกของก็แบบนี้นะครับ ชิ้นสุดท้ายเป็นตายเกิดนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ